สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ มาดูส้มตำกันครับ กำลังตำอะไรอยู่ครับ
ตำข้าวโพดหมูยอ
อันนี้จะเป็นเมนูตำไทยข้าวโพดหมูยอนะครับ ใส่ถั่วฝักยาวนะครับ มะเขือเทศครับ แล้วก็มะนาวนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยหมูยอนะครับ หมูยอฉ่ำๆเลย ตำไทยก็จะมีกุ้งแห้งนะครับ แล้วก็จะมีถั่วครับ จากนั้นก็จะใส่ข้าวโพดนะครับ ข้าวโพด1ฝักเลยครับ นี่ฉ่ำๆเลยครับลูกค้า
ฉ่ำหวานๆเลย
น่าทานมาก พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ตำไทยข้าวโพดหมูยอนะครับ โอเค มาดูตำต่อไปกันครับ อันนี้ตำอะไรครับ
กุ้งแซลมอนหมูยอ
มาดูกันครับ ตำกุ้งแซลมอนหมูยอนะครับ ตำเกาเหลากุ้งสดแซลมอนหมูยอ ตอนนี้ใส่พริกแห้งนะครับ ใส่น้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บนะครับ แล้วก็ตำให้น้ำตาลปี๊บแตกนะครับ จากนั้นใส่น้ำปลาร้าครับ น้ำปลาร้า2ทัพพีนะครับ ใส่น้ำมะนาวครับ อันนี้เราก็จะโคเลโคเลให้น้ำตาลละลายก่อนนะครับ
มีช้อน
นี่ช้อนชิม
นี่ต้องชิมอย่างนี้ เค็ม
เค็มอีกแล้ว ใส่ถั่วฝักยาวมะเขือเทศมะนาวนะครับ แล้วก็จะเป็นกุ้งสดนะครับ กุ้งสดฉ่ำๆ แซลมอนก็ฉ่ำ
อย่างนี้
อุ้ยมีคนเล่นสงกรานต์ มีคนเล่นสงกรานต์ นี่ฉ่ำมากลูกค้า ตำกุ้งสดแซลมอนนะครับ โอ้โห น่าทานมาก พี่นาผมขอแบบนี้เลยนะ เผ็ดๆ แซ่บๆ
เอาแบบนี้เหรอ
น่าทานมากเลย หิวเลยอ่ะ เห็นแล้วหิวเลย
ไม่หิวเลยใช่ไหม
โอ้ โอเคครับ มาดูตำต่อไปกันนะครับ อันนี้ตำอะไรครับพี่นัท
ยกร้าน
ตำยกร้านนะครับมา เดี๋ยวเรามาดูตำยกร้านกันนะครับอันดับแรกเราจะใส่ปูม้าลงไปก่อนเลยครับ โอ้โหทุกคนปูม้าเป็นปูม้าไข่ด้วย ไข่เบ้อเร่อเลยอ่ะ นี่ทุกคนดู ทุกคนดูครับ โอ้โหครกนี้ได้ปูไข่3ชิ้นเลยนะครับ
อ๋อ
เอ้า <laughs> ใจเย็นๆ ตามด้วยกุ้งสดฉ่ำๆนะครับ แซลมอนครับ หอยแครงมาครับ หอยแครงนี่ แล้วก็หมูยอครับ โห
ฉ่ำมาก
น่าทานมากเลยครับทุกคน นี่นะครับ เมนูนี้จะเป็นเกาเหลายกร้านนะครับ ยกร้านจะมีปูม้านะครับ แซลมอน กุ้งสด หอยแครง แล้วก็หมูยอนะครับ
โอ้ยเอาแล้ว ลูกค้า
โอเคครับพร้อมเสิร์ฟ
ลูกค้ามาเปลี่ยนเป็นกุ้งสุก
อ่ะ มาครับ พร้อมเสิร์ฟ อันนี้ลูกค้าบอกขอเปลี่ยนเป็นกุ้งสุกนะครับ จัดให้ <laughs> มา โห น่าทานมาก พร้อมเสิร์ฟจ้า มาดูตำต่อไปครับ
กุ้งยอกลับบ้าน
อันนี้ตำกุ้งสดหมูยอแบบกลับบ้านนะครับ ใส่พริกน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บลงไปนะครับ แล้วก็ตำนะครับ ตำให้น้ำตาลปี๊บแตก ใส่น้ำปลาร้า2ทัพพีเหมือนเดิมนะครับ ใส่น้ำมะนาวครับ ใส่ถั่วฝักยาวมะเขือเทศนะครับ มะนาวครับ จากนั้นก็ใส่กุ้งสดนะครับ หมูยอครับ โอ้ ฉ่ำๆเลยครับ ตำกุ้งสดหมูยอนะครับ โอเคครับ